นักร้องสาวคนดังหายหน้าไปนานที่แท้โดนกักขัง2 เดือน หายหน้าไปพักใหญ่สำหรับนักร้องสาวชื่อดังเนสกาแฟศรีนคร จนแฟนๆ และคนทั่วไปต่างสงสัยว่าเธอหายไปไหนกันแน่ทำให้มีข่าวลือกระจายทั่วโลกออนไลน์ว่าเธอถูกจับกุมและถูกกักขังในเรือนจำ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยประกาศว่าพร้อมกลับมาทำงานอีกครั้งโดยงานแรกของเธอจะเริ่มในวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จะถึง เนสกาแฟได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่เธอหายหน้าไปนาน ว่าจริงๆ แล้วเธอถูกกักขังจริงเป็นเวลานานถึง2 เดือนเธอได้เล่าอย่างเปิดเผยว่า สำหรับคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีเรื่องเกี่ยวกับใบ้หวยหนูต้องขอโทษทุกคนค่ะ หนูทำผิดจริงตามที่ศาลได้ตัดสินหนูติดกักขัง2 เดือนและหนูก็ยอมรับความผิดของตัวเอง ขอโทษทั้งคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับผู้ใหญ่ทุกคนที่คอยสนับสนุนมาตลอด เนสกาแฟย้ำว่าเธอรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งและถือว่าบทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ทำให้เธอสัญญากับตัวเองและทุกคนว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีก พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ยังคงให้กำลังใจเสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ที่ยังให้โอกาสให้เธอได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หนูอยากจะกลับมาสร้างความสุขให้ทุกคนด้วยการร้องเพลงและจะสร้างผลงานใหม่ๆให้แฟนคลับได้ติดตามอีกครั้งค่ะ หนูเข้าใจว่าอดีตที่ผิดพลาดไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่จากนี้หนูขอเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่ดี เนสกาแฟยังได้เผยความรู้สึกและบทเรียนที่ได้จากช่วงเวลาที่ถูกกักขังในเรือนจำว่า ช่วงเวลา2 เดือนที่ผ่านมา หนูได้เห็นคนหลากหลายรูปแบบได้เจอประสบการณ์ที่ทำให้เราเข้มแข็งและมีสติมากขึ้น หนูได้เรียนรู้ที่จะมองโลกให้ชัดเจนขึ้นและมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ชีวิตมอบให้ สุดท้ายเธอยังเตือนแฟนๆเกี่ยวกับการแอบอ้างใช้ชื่อของเธอในโซเชียลมีเดีย ถ้าเห็นเพจหรือเฟซไหนที่ใช้ชื่อเนสกาแฟศรีนครแล้วปักลิงก์เว็บพนันหรือแอบอ้างว่ามาจากหนู ขอบอกว่าไม่ใช่ตัวจริงค่ะหนูจะแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดทุกเพจที่แอบอ้างใช้ชื่อหนูเพื่อประโยชน์ส่วนตัว เนสกาแฟขอความกรุณาจากทุกคนให้เลิกคาดเดาและพูดถึงเธอในแง่ต่างๆ พร้อมย้ำว่าเธอเป็นคนชัดเจนในทุกการกระทำและขอเพียงให้โอกาสเธอได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง